กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Stella Sora ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์แนวทางการปั้นทีมดินนะครับผมตัวของเกรครับนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ damage โหดไม่เป็นรองตัวของน้องจิโตเซะเลยก็ว่าได้นะครับนะดังนั้นตัวน้องแกปั้นยังไงนะครับผมนะ คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็ปะเริ่มกันเลยครับผมในส่วนของบิวของน้องแกก่อนเลย โดยตัวของเกรครับผมนะจะมี build ทั้งหมดสอง build นะครับผมนะ โดย build แรกครับจะเป็น build สาย auto attack ครับนะก็คือสายตีรัวนะครับนะอ่ะ build ที่สองครับผมจะเป็น build สาย skill นะครับผมนะก็สามารถลากบอลหลายตัวในเวลาเดียวกันได้ครับ build ไหนมีจุดเด่นยังไงบ้างนะมาเริ่มกันเลยครับขอเริ่มจาก build สาย auto attack ก่อนนะครับนะอันแรกครับผมนะก็คือตัวของเกรเนี่ยที่อยู่ในระยะนะครับผมนะรัศมีเนี่ยจะมี speed boost ครับผมเพิ่มมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ในส่วนของ auto attack ครับผมนะเพิ่มมากขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอันนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของในระยะของตัว Iron Maiden นะครับนะก็คือตัวของระยะอ่า Iron Maiden ของเขาจะมีการกางระยะนะถ้าเกิดตัวเกอยู่ในนี้ก็จะทำให้เคลื่อนที่แรงขึ้นตีแรงขึ้นครับ ต่อมานะครับผมนะก็คือถ้าตัวของเกรครับอยู่ในระยะนะครับผมนะความพลังโจมตี auto attack ครับผมจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดตีใส่ตัวที่ติด Terra Mark นะครับผมนะก็จะทำให้ damage เพิ่มมากขึ้น นะ ต่อมานะครับผมนะก็คือจะเป็นในส่วนของ skill ครับ auto attack ของตัวเกครับผมจะแรงขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถ้าเกิดอยู่ในส่วนของระยะนะครับผมนะของตัวอ่า Iron Maiden ครับผมนะ อืมอันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นในส่วนของบิวในการโจมตีหลักเลยทั้งหมดเลยครับ ต่อมานะครับผมนะก็คือ damage ครับผมนะ auto attack จะเพิ่มมากขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะต่อภายใน แปด วินะครับนะซึ่งสามารถ stack ได้ถึง หก stack อันนี้ก็ถือของดีเช่นเดียวกันนะตีแรงขึ้น มาต่อครับผมอันนี้ก็คือเพิ่มในส่วนของ damage auto attack เช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็แน่นอนครับผมว่ามีโอกาสครับผมทำให้ติดในส่วนของเบรกครับผมง่ายขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็ถือเป็นอันหนึ่งที่ถือว่าของดีเลยก็ว่าได้นะ อ่ะตีเบรกง่ายนะครับผมนะตีเบรกง่ายแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับนะ มาต่อในส่วนของสาย skill กันบ้างนะครับนะโดยอันแรกครับผมอันนี้ก็คือจะทำให้ตัวของ Iron Maiden เราเนี่ยมีลิงก์มากขึ้นนะครับผมถึง สี่ เส้นครับแล้วก็ skill นี้จะ damage แรงขึ้นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับผมนะก็คือเมื่อเราครับผมนะทำการโจมตีใส่ตัวที่ติดลิงก์นะครับนะก็จะสร้าง damage แรงขึ้นครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะโหดเลยนะ อ่า แล้วก็ต่อมานะครับนะก็คือในส่วนของ damage skill ครับผมเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะนะครับในส่วนของอ่าเคสตรงส่วนนี้จะเพิ่มมากขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของลดในส่วนของ speed ครับผมนะสองศัตรูที่ติดในส่วนของติดโซ่นะครับนะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสร้าง damage ครับผมนะเพิ่มมากขึ้นอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของ damage ครับผมในส่วนของ Iron Claw นะครับนะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอืมแล้วก็เพิ่มในส่วนของระยะอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็พูดง่ายคือในส่วนของระยะก็จะกว้างขึ้นนะครับผมนะทำให้เราทำอะไรในเรื่องของการตีสะดวกมากขึ้นนะจุดเด่นครับผมนะถ้าเป็นโซนของบิวบนนะครับผมนะจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการทำ damage ครับนะเรียกว่าเป้าเดี่ยวก็ดีเป้าโหดก็ได้ครับผมขอแค่อยู่ในระยะในส่วนของตัว Iron Maiden แค่นี้ก็โอเคแล้วส่วนอันที่สองครับผมนะจะเป็นในเรื่องของการเล่นง่ายๆก็คือระยะของตัวมันจะกว้างมากและก็โซ่ตัวส่วนนี้เนี่ยก็จะไกลมากตามไปด้วยและเวลาเราตีใส่ตัวที่ติดโซ่ครับผม damage ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะดังนั้นบิวหนึ่งบิวสองครับก็ถือว่าโหดทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าบิวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของการตีบอสเนี่ยแบบตัวตัวนะครับบิวหนึ่งนี่จะโดดเด่นกว่าเยอะเลยนะขอแค่เราเนี่ยวางตำแหน่ง Iron Maiden ให้เหมาะสมแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ มาดูในส่วนของทั่วไปกันบ้างครับนะก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่ม damage ครับผมนะในส่วนของตัวธาตุดินนะครับผมให้กับตัวของเกรครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ support skill เพิ่มมาเติมนะครับผมนะทำให้ skill ของเราแรงขึ้น stack ได้ถึงสอง stack ครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราทำการ dodge ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เรามีเพิ่มพลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ อ่า ultimate skill ของเราครับผมจะแรงขึ้นนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็มีในส่วนของ Terra Mark ครับผมนะติดมาด้วยนะ อันนี้อะไรบ้างเลยอันนี้ในส่วนของ Ultimate Skill ครับผมแรงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะและเกิดติด Terra Mark ด้วยเนี่ยก็จะแรงขึ้นเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อมีการใช้ในส่วนของไอไอ Ultimate Skill นะครับผมนะตัวของ Damage Gain ครับผมจะเพิ่มมากขึ้นนะครับนะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินะครับนะ แล้วก็ติดสถานะพิเศษครับผมนะอือฮึ ทำให้ fear ไม่สามารถจะสั่งโจมตีได้นะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็รวมๆดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะ skill ไหนก็ถือว่าโหดนะอันนี้จะติดสถานะ fear ที่ค่อนข้างจะหัวโยนนะเพราะว่าทำให้ศัตรูไม่สามารถโจมตีได้นะครับนะ อืมที่เหลือก็เป็นพวก damage ทั่วไปนะครับนะโอเคทั้งนั้นนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของ auto attack ครับผม build ที่หนึ่งนะครับนะโดยหลักๆจริงครับผมเนี่ยก็จะมีในส่วนของระยะนะครับผมเข้ามานะครับนะตัวไอเรนเนี่ยปุ๊บติดโซ่ปุ๊บเนี่ยก็คืออยู่ในระยะครับผมถ้าได้อยู่ในระยะเนี่ยเราก็จะตีได้แรงขึ้นแล้วก็เกจเบสตัวเนี้ยจะแตกง่ายมากเลยครับผมนะแป๊บเดียวก็แตกแล้วครับผมที่เหลือเราก็ตีได้เรื่อยๆแล้วนะ เนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในระยะตรงส่วนนี้ครับผมตีแรงมากเลยครับนะ damage ก็โหดด้วยนะ ในส่วนของ showcase ที่สองครับนะกด skill ปุ๊บเนี่ยปากเดียวเนี่ยตายหมดเลยนะครับผมเพราะว่าโซ่เนี่ยมันจะทำ damage ด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยเรียกว่าจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการ skill ช่วยทำ damage ได้หลายเป้าหมายนะเวลาศัตรูติดมาปุ๊บเนี่ยก็จะโดนโซ่ทำ damage ตามไปด้วยนะครับนะ damage อาจจะสู้ในเรื่องของการตีบอสรอบที่แล้วไม่ได้ครับนะแต่ว่าในเรื่องของการตีมอนนะครับผมหลายๆตัวก็โอเคอยู่นะ อ่าก็ประมาณนี้ครับนะเรียกว่า damage นี่คือค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรนะแต่ว่าโซ่มันก็มีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับนะก็ค่อนข้างจะมีลูกเล่นแตกต่างกันไปอยู่ที่ความชอบนะครับ ไปดูในส่วนของทีมกันหน่อยดีกว่าครับผมนะ
狩りの始まりよ。
มาดูในส่วนของทีมของธาตุดินปัจจุบัน มาดูในส่วนของทีมธาตุดินครับผมนะปัจจุบันกันนะครับนะต้องบอกว่าตอนนี้ธาตุดินเราก็มีให้เลือกใช้แค่สองตัวนะครับผมนะที่เป็นตัว support ครับนะก็คือตัวของน้องนัสซินะครับผมนะกับตัวน้องพั่วคนนี้ก็แล้วกันนะครับนะโดยนัสซินะครับผมค่อนข้างจะเป็นตัวที่ขี้โกงมากๆเพราะว่านอกจากการเอาไป support ทีมดินแล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้กับทีมอื่นได้ด้วยนะครับนะ เพราะว่า skill ของน้องแกนี่คือเรียกว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะเป็นตัว support ที่โกงที่สุดณปัจจุบันนะตอนนี้ skill ของนัสซิด้าครับผมเวลาเอามาเป็น support นะครับผมนะก็จะทำการหมุนสล็อตครับผม machine ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับนะซึ่งสล็อตตัวส่วนนี้จะให้เอฟเฟกต์แตกต่างออกไปนะครับนะในกรณีที่เกิดเรามีสล็อตครับผมนะเป็นเพนกวินสามอันนะครับผมนะก็จะมีการอัญเชิญรูปปั้นเพนกวินครับผมออกมาทำการโจมตีแล้วก็ติด stun นะครับนะถ้ากรณีเป็นหัวใจสามอันนะครับผมนะเราก็จะรับการ heal นะครับนะถ้าเป็นเพนกวินมากกว่าหัวใจนะครับนะก็จะเป็นการโจมตีนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นหัวใจมากกว่าเพนกวินครับผมก็จะเป็นการ heal นิดๆหน่อยๆนะครับนะดังนั้นตำศัพท์ตัวของดัสซินะนี่ถือว่าช่วยในเรื่องของการ support ได้ครบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับนะ อ๋อแล้วก็ในส่วนของตัวบิวนะครับผมนะของตัวนัสซินะนะครับผมนะเวลาใช้เป็นตัว
私だけじゃ物足りない。
support ครับมันจะมีสองอันนะครับผมนะอันบนจะได้เรื่องของการ buff attack ครับอันล่างจะได้เรื่องของการช่วย heal นะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลือกเป็นในส่วนของบิวบิวบนนะครับผมนะมันจะได้ buff attack ให้กับปาร์ตี้เราจะได้ช่วยให้เรื่องของการทำ damage ได้ดีมาก
狩りの始まりよ。
ในส่วนของตัวน้องพั่วนะครับนะหลักๆเลยเดี๋ยวจะมีบิวทั้งหมดสองบิวนะครับนะในส่วนของการเป็น support ครับโดยบิวบนครับผมจะเป็นลดพลังโจมตีนะครับผมนะบิวล่างครับผมจะเป็นลดพลังป้องกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะต้องการ damage ครับผมเนี่ยก็เน้นไปทางบิวล่างก็แล้วกันนะเพราะว่าบิวล่างเนี่ยก็จะมี skill ครับผมนะลดในส่วนของการแปะ mark นะครับผมนะติดในส่วนของ Terra Mark นะครับนะแล้วก็จะมีในเรื่องของการ ลดค่าพลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับนี่ อันนี้ติดในส่วนของ Terra Mark นะ อ่าอันนี้แปะเม็ดนะครับนะ อันนี้ก็คือจะเป็นการลดเป้าหมายนะครับลดพลังป้องกันจากเป้าหมายนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะได้ส่วนของ damage จริงครับผมก็เล่นบิวล่างและเอา skill นี้มาให้ได้นะครับนะมันจะช่วยได้เยอะเลยครับส่วนนั้นดังนั้นเนี่ยสำหรับบิวสองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการแปะ mark แล้วก็ลดป้องกันครับส่วนบิวบนนะครับผมนะจะเป็นการลดพลังโจมตีนะครับผมนะเป้าหมายนะครับนะก็ถือว่าโอเค คนละแบบกันก็แล้วกันนะ อ่ะโอเคนะครับ
今日はどんな相手
ในส่วนของตัว ซี ดี ครับผมหลักๆเลยเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องเอา ซี ดี ประจำตัวของแม่ชีของเราแหละครับเนี่ยค่อนข้างถือว่าโหดมาก เพราะว่าแม่ชีเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโจมตี Attack ครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของ skill ครับซึ่งอันนี้ก็คือครบเลยนะ Element Skill นะครับผม Attack ครับผมหรือว่า B ครบเลยนะต่อมาครับผมก็เป็นในส่วนของสาย skill นะครับผม Element นะครับนะอันนี้ก็คือช่วยได้ดีเช่นเดียวกันนะอืม The Shining นะครับผมแบบคุ้นเคยมากฉากนี้นะครับนะอ่ะอันนี้ก็ในส่วนของตัว skill เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็เอามาเล่นได้นะ
私だけじゃ。うん。
อ่ะโอเคครับผมก็เป็นการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้กันแล้วกันนะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ